เมื่อแผ่นดินต้องถูกแยกออกเป็นเสี่ยง สงครามนี้จึงไม่อาจเลี่ยง ถึงเวลาควบมาศึกท่ามกลางไฟสงคราม มือแกว่งไกวดาบเพื่อรวบรวมแผ่นดินให้เป็นหนึ่ง วีรบุรุษหรือทรราช คุณกำหนดเอง สุดยอดเกมแนวกลยุทธ์ Real Time Strategy กราฟิกสวยงามด้วยขุมพลังของ CryEngine โฟร์ จากทีมผู้พัฒนาเกมมือถือชื่อดัง ซึ่งเคยสร้างความประทับใจให้คุณมาแล้ว รวบรวมผู้คนและผู้กล้าด้วยทรัพยากรที่คุณมีเข้าร่วมในสงครามกลยุทธ์ที่ยิ่งใหญ่กับผู้เล่นหลากหลายทั่วทุกมุมโลกในสมรภูมิเสมือนจริง และยึดครองแผ่นดินนี้เข้าด้วยกัน เปิดให้บริการเล่นฟรีแล้ววันนี้ในระบบ iOS และ Android ผ่านระบบ Apple App Play Store และ Google Play Store Epicwar Thrones อ่าครับผมครับ สวัสดีครับ ผม KUNMAN เกม Channel นะครับผมตอนนี้แล้วก็อยู่กับเกม Epicwar Thrones นะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะก็จะเป็นเกมแนว Real Time Strategy นะครับผมวางแผนการรบสร้างเมือง เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับผมที่กำลังเป็นกระแสและน่าสนใจมากในตอนนี้นะฮะเนื่องจากว่าในตัวเกมนะครับผมมีกราฟิกที่สวยงามนะครับผมด้วยขุมพลังของ CryEngine โฟร์ และฉากการต่อสู้ในสงครามนะครับผมด้วยกองทัพที่อลังการมากๆนี่เห็นไหมโอ้โหมีพลธนูมีทหารม้า และที่สำคัญนะครับผมเราสามารถที่จะปรับกระบวนทัพภายในเกมได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่ายกลต่างๆนะฮะนี่เห็นไหมสั่งบุกไปเลยปลาบโอ้โห เป็นการต่อสู้ระหว่างแม่ทัพที่โคตรเจ๋งอะฮะนั่นเราสามารถที่จะปล่อย skill ได้ด้วยนะอ่าแม่ทัพแต่ละตัวนะครับผมเขาก็จะมี skill ในการต่อสู้ที่แตกต่างกันไปนะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้าเกมในช่วงแรกนะครับผมเขาก็จะเลือกในส่วนของตัวละครสองตัวนะครับผมอ่าเป็นชายกับหญิงนี่เห็นไหมตัวละครสวยงามแค่ไหนโอ้โหเรียกได้ว่าโคตรเท่ส่วนตัวละครผู้หญิงก็สวยไม่หยอกนั่นเป็นไงล่ะดาบคู่ด้วยปาดนี่ถ้าใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นได้เลย เราสามารถเข้าไปยึดครองนะครับผมทรัพยากรต่างๆที่อยู่โดยรอบอาณาจักรได้โดยการส่งกองทัพและขุนพลออกไปรวบรวมทรัพยากรที่ต้องการและในเมืองของเรานะครับผมสามารถที่จะตั้งกองทัพและขุนพลนะฮะได้ถึงหกกองทัพด้วยกันอ่าอย่างเช่นทัพนี้ทัพกวนอูซึ่งเป็นทัพหลักของผมเลยซึ่งแม่ทัพกวนอูของผมคนนี้นะครับผมประดับห้าดาวสีทองเลยนะนี่เห็นไหมโคตรเท่แม่ทัพแต่ละตัวนะครับผมก็จะมี status ที่แตกต่างกันไปแล้วก็ skill ที่หลากหลายอ่าอย่างเช่นคนนี้ชวบแม่ทัพหญิงเสี่ยวเกี้ยวโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นแม่ทัพห้าดาวระดับทองคำเหมือนกัน เฮ้ยทหารอีกตัวผมผมไม่อยากจะโชว์เลยครับผม <laughs> ไอ้นี่เป็นทหารระดับสามดาวนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเศษการ์ดนะฮะอ่าแต่ว่าเขาสามารถที่จะเอาไปย่อยได้นะครับผมทหารพวกนี้แต่ว่าทำไงได้ฮะก็คือในการจัดทัพแต่ละครั้งนะครับผมมันต้องใช้ point ในการเดินทัพด้วยนะเราสามารถที่จะถอนแม่ทัพออกจากกองทัพด้วยนะแต่ว่าเราจะเสียกำลังพลบางส่วนไปนะฮะทำยังไงได้ครับผมค่า point ในการเดินทัพไม่พอนะฮะในส่วนนี้ก็คือค่ายกลเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนกองทัพได้จากตรงนี้เลยนะเห็นไหมนี่เอาไอ้ทหารริ้วล้อไปไว้ด้านหลังก็ได้หรือว่าจะเอากวนอูไว้ตรงกลางในส่วนนี้นะครับผมมีความสำคัญกับการรบมากนะในส่วนนี้ก็คือการปรับเปลี่ยนการวางทัพค่ายกลนะฮะอ่าเป็นยังไงล่ะเจ๋งใช่ไหม เฮ้ยรู้สึกว่าผมสามารถที่จะปลดล็อกกองทัพใหม่ได้แล้วว่ะตอนนี้เรามีห้ากองทัพนะครับผมอ่าเฮ้ย เอาใครดีวะเอาให้เป็นแม่ทัพหลักดีเฮ้ยผมว่าการ์ดที่ผมมีอยู่นี่มันแบบซ้ำซากมากๆเลยอ่ะถึงเวลาที่เราต้องคัดแม่ทัพคนใหม่แล้ว เอ้ยไหนดูซิอะไรเนี่ยมีแต่ตัวกากๆเฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยผมอยากจะได้แบบห้าดาวอ่ะมาผมว่านะฮะเราไปรับสมัครดีกว่าการรับสมัครแม่ทัพนะครับผมนั่นก็คือการเปิดการ์ดนั่นเองนี่รู้สึกว่าในแต่ละวันก็จะมีการเปิดฟรีด้วยนะแต่ว่าวันนี้ผมจะใช้หยกประมาณ ห้าครั้งเหรอเปิดห้าครั้งรวดเฮ้ยอย่างที่ผมบอกนะครับผมเวลาเล่นเกมในนี้ผมไม่ค่อยอยากจะเปิดห้าครั้งรวดอ่ะ มันไม่ลุ้นเอ้านี่ได้สี่ดาวเฮ้ยก็ยังโอเค อ่าเล่าเปียวเล่าเปียวนี่ผมเคยได้แล้วนะ เอ้ยเจียวขิมโอ้โหได้มาห้าคนนะฮะมีการซ้ำด้วยแต่ว่าไม่เป็นไร วันนี้ ผมขอเด็ดๆสักตัว เอาแบบนี่วีรบุรุษเลยดีกว่าครับผมการ์ดฟรีฮะเปิดมาเลย แค่ เข้าทูครับผมโอ้โหเฮ้ยโคตรเท่เป็นขุนพลระดับห้าดาวทองคำนะฮะ เฮ้ยมากับนกน้อยเฮ้ยถึงเขาจะมีร่างกายที่ใหญ่โตแล้วก็หยาบคายนะแต่ว่าเขาก็รักธรรมชาติแล้วก็มีความน่ารักอยู่ในตัวเฮ้ยโอ้นี่ถ้าได้ไปรวมกับกองทัพของท่านกวนอูแล้วก็มันต้องเถื่อนกับเถื่อนเจอกันครับผมเรียกได้ว่าต้องเป็นกองทัพที่สุดโหดว่าแล้วก็ขอจัดไปครับผมและในตัวเกมนะครับผมยังมีตัวละครดังๆอีกมากมายนะครับผมในวีรกรรมสามก๊กนะฮะไม่ว่าจะเป็นเล่าปีจูล่งกวนอูลิโป้และท่านกวนอูนะครับผมซึ่งผมก็ได้มาแล้วหนึ่งคนอ่านี่ปิดไปก่อนโอเคชูนี้แล้วก็จับจับสุ่มๆไปก่อนนะครับผม เฮ้ยได้มาหนึ่งตัวครับผมระดับสี่ดาวนะครับผมบุญเอ๋งยอดขุนศึกแห่งบุญก๊กนะ ในตัวเกมนะครับผมยังมีระบบในการอัปเกรดเมืองต่างๆนะครับผมโดยใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นไม้แร่หรือหินนะฮะอย่างเช่นเดี๋ยวผมจะอัปเกรดในส่วนของเอาอะไรดีนะฮะเอานี่ดีกว่าสนามฝึกครับผมกดยืนยันไปเลยศูนย์รับทหารครับผมจัดไป อันนี้กำแพงเมืองยังขาดทรัพยากรอยู่อันนี้อัปเกรดได้ครับผมในการเก็บภาษีเป็นระดับหนึ่งนะฮะ ส่วนจูนในท่านยังขาดทรัพยากรก้อนหินอยู่ครับผมในการรวบรวมทรัพยากรในเกมนี้นะครับผมก็คือการบุกยึดหมู่บ้านต่างๆที่อยู่บริเวณรอบๆเมืองของเราเห็นไหมอ่านี่แล้วมันก็จะมีตัวเลขนะครับผมซึ่งบ่งบอกถึงความยากง่ายในการบุกยึดนะฮะยิ่งเลขจำนวนเยอะนะครับผมระดับความยากมันก็จะยากมากขึ้นนะฮะอย่างเช่นตอนนี้ผมต้องการก้อนหินแล้วก็ส่งคนไปรวบรวมก้อนหินที่หมายเลขสามตรงนี้ ผมจะส่งกองทัพที่กระจอกกระจอกของผมนะครับผมนี่ทัพนี้ไปทำการรวบรวมก้อนหินทรัพยากรมา ตอนนี้เมืองของเราต้องการก้อนหินมากนะครับผมไหนดูซิว่าตรงไหนมีทรัพยากรก้อนหินอีกมีตรงนี้กดรวบรวม ส่งกองทัพจากคนนี้ไปครับผมอ่าไป ไปฟาร์มหินกันพวกเรานี่ฮะแค่นี้เองไม่ยากเลยถ้าหากว่าเราต้องการไม้เราก็ต้องไปหาบริเวณที่มีทรัพยากรไม้นะครับผม ในขณะที่เรากำลังรอการฟาร์มก้อนหินอยู่นั้นนะครับผมเราสามารถที่จะมาทำ quest ส่วนตัวส่วนตัวได้นะครับผมบริเวณตรงนี้เลยอ่าคล้ายๆก็จะเป็น quest ส่วนตัวนะฮะที่เราสามารถที่จะเล่นได้แบบคนเดียวนะครับผมไม่เกี่ยวกับการต่อสู้แบบออนไลน์อ่านี่คลิกเข้าไปเลยตอนนี้ผมเล่นมาสอง quest ละเห็นไหม อ่าอันไหนที่ทำแล้วมันก็จะขึ้นเป็นสามอันแบบนี้อ่าโอเคครับผมเล่น quest ต่อไป และในการทำ quest นะครับผมมันก็จะมีรางวัลให้เราด้วยนะอ่าในโหมดนี้นะครับผมผมก็ว่ามันจะมีความคล้ายคลึงกับเป็น tutorial สอนเราไปด้วยในตัวนะฮะโอเคกดรับ quest เลยกดออกรบ นั่นแหละครับ มา ปะทะกับเตียวก๊กนะครับผม โอเคลุยเลยโอ้โหท่ามกลางสายฝนนะฮะ ปั๊บ นี่นี่นี่ มาแล้วครับผมเคทัพช้างโคตรอลังการกดใช้ skill หน่อยสิตุ้มตามตุ้มตามเละเทะเป็นไงล่ะ โอ้โห เจ็บหนักไปเด้เจ็บหนักไปเด้โจรพวกผ้าเหลืองเป็นไงล่ะอ่ามีธนูยิงเสริมนะครับผมจากกองทัพด้านหลังของแม่นางอุ้ยซีด้วยนะนี่ มาเด้สู้ได้เปล่าบุกยึดมัน อ่าโอเคเป็นไงล่ะ เรียบร้อยครับผมชนะ แค่นี้นะครับผมก็ได้เงินมาใช้แล้วครับผม สองพัน อีแปะมารับ quest ต่อไปเลยดีกว่าอ่าปึ๊บจัดไปนี่ quest ที่สี่เลยครับผมโอ้โห <laughs> ทัพเราต้อง สามพัน ครับผมกับกองทัพของเขาทูนะครับผมแค่สามร้อยเฮ้ยนี่มันเอาเปรียบกันชัดๆนี่หว่า อ่า ไม่เป็นไรครับผม ปะทะสิครับ อ่า skill หน่อย skill หน่อยเรือล่มในหนองเงินทองจะไปไหน โอ้โหชนทีเดียวไฟลุกไม่รู้ skill ใครกันแน่ครับงงไปหมดตอนนี้ อีลุงตุงนัง โหยกราฟิกสวยงามมากนะครับผมฉากในการรบนี่อลังการมากผมชอบมากๆครับผมเกมนี้สมแล้วครับผมที่ใช้ Unreal Engine โฟร์นะครับผมในการพัฒนาขึ้นมาเกมนี้ อ่าปุ๊บชนะเรียบร้อย ออกดีกว่าและที่สำคัญนะครับผมในเกมนี้การมีพันธมิตรนะครับผมค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆนะฮะเนื่องจากว่าเกมนี้นะครับผมผู้เล่นนะครับผมสามารถที่จะบุกเข้าโจมตีเมืองเราเมื่อไหร่ก็ได้นะเห็นปะอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นคนละพันธมิตรกับเรานะครับผมสีแดงก่อนอื่นอันนี้ไงเป็นเมืองพันธมิตรครับผมที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่เองอ่านี่แหละฮะเฮ้ยรู้สึกว่าในละแวกนี้จะเป็นสีเขียวทั้งหมดเลยนะเนี่ย อ่าด้านบนก็เป็นเมืองอีกเมืองนึงนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่า ดูดิอยู่กันแบบเป็นกลุ่มเป็นก้อนให้ตายเถอะแล้วทำไมเราหลุดโผอยู่คนเดียวสงสัยจะต้องมีการเชื่อมสัมพันธ์กับเมืองนี้ซะหน่อยนะครับผมอ่าเวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะฮะเขาจะได้มาช่วยเราได้นะมันมีภูเขามาขวางกั้นความสัมพันธ์ระหว่างเราโอ้โหให้ตายเถอะเดี๋ยวว่างๆนะครับผมไอ้พวกแก๊งแดงด้านล่างนี่ต้องเจอเราโจมตีฮะสักวันหนึ่งคือหลักๆตอนนี้นะครับผมผมต้องการเคาทูนะครับผมตัวละครใหม่ที่ได้มามาร่วมทัพกับท่านกุนอูนะแต่ว่าที่จริงน่าจะเป็นพวกมือธนูมากกว่ามันน่าจะ work นะแต่ว่าเราไม่มีไงเห็นปะเคาทูก็ผมไม่สามารถที่จะติดตั้งเข้าไปได้ขาด point การเดินทัพประมาณสองนะครับผมถ้าหากเราต้องการ point การเดินทัพเพิ่มนะครับผมเราจะต้องทำการอัปเกรดจูนในท่านนะแต่ว่า เราขาดก้อนหินครับผมเนี่ยโอ้โหตั้ง สองแสนแค่ เออไปรวบรวมทรัพยากรนะครับผมเพื่อได้ก้อนหินมาหรือว่าเราจะไปทารบ dungeon ดีเฮ้ยไปทารบ dungeon ดีกว่าว่างๆไม่รู้ทำอะไรครับผมอ่ะจัดไป มาพร้อมลุยครับผมนี่เทพเจ้ากวนอูมาแล้ว อ่า เฮ้ยรู้สึกว่า เฮ้ยทหารเราเยอะกว่าทหารเราเยอะกว่ายังไงก็ชนะครับผม มาเด้ ปึ๊บ โหแค่ฉากการรบโคตรจะยิ่งใหญ่อ่าจัด skill หลักลงไปปึ๊บนี่ เฮ้ยเป็นมังกรแบบโคตรเท่เลย อ่า เฮ้ยเจ็บหนักตัวหนึ่งว่ะศัตรูเจ็บหนักตัวหนึ่งโอเคครับผมเรียบร้อยรู้สึกว่าแม่ทัพของศัตรูนะครับผมจะเจ็บหนักนะฮะในขณะที่เรากำลังขยายกองทัพอยู่นะครับผมแล้วก็รอฟาร์มทรัพยากรหินอยู่นะฮะช่วงนี้ก็เฮ้ยทำ quest ไปเรื่อยๆก่อนละกันอ่ะ ลุยสิครับ เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆฮะ ก็มาดิครับ มาเด้ เฮ้ยมาครับผม skill หลักมาละ มาเด้โอ้โหโคตรอลังการนี่จิ้ม skill หลักลงไปฮะ อ่ะยังไง ยังไงเอ้าชนะแล้วเหรอวะโอ้โหอ่อนจัง ต่อไปเราไปทำ quest ปราบกบฏโจรผ้าเหลืองกันดีกว่าอ่าปึ๊บอันแรกเลยครับ กดท้ารบเลยเฮ้ยรู้สึกว่าภารกิจนี้นะครับผมเขาจะให้เราจัดกองทัพเองว่ะโอเคได้สิครับ ไหนมีเตียวโป้กับโทเท้านะครับผมเตียวโป้เป็นแม่ทัพหลัก ว่าแล้วก็ อ่ะ กดท้ารบไปเลย จัดกองทัพเข้าไปนะครับผมผมจะเอาใครดีเอากวนอูดีกว่าอ่าใส่เข้าไปครับผมเป็นแม่ทัพหลักของเรา แล้วก็เขาทู เขาเรียกว่าสายแท้งหมดเลยครับพวกนี้โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีพวกสนับสนุนไหมผมอยากได้ธนูค่า point ไม่พอนะผมค่า point ในการเดินทัพไม่พอขาดไปหนึ่ง point ให้ตายเถอะงั้นเอาตัวนี้กันอ่อนๆอ่านี่เรามีธนูอยู่หนึ่งคนตามหลักนะครับผมเดี๋ยวผมจะต้องเอาทัพธนูนะฮะเอาไว้แนวหลังนะฮะเอาไว้หลังที่ทัพกวนอูแล้วกันแล้วก็ตั้งเป็นค่ายกลนกแบบนี้กดบันทึกไป อ่ากดออกรบเลยฮะ ไปลุยกันเลย มาฮะเจอกันหน่อย ฟ้าเหลืองเบื้องบนคนที่ต่อต้านข้าจะต้องตายทำไมต้องพูดมากรีบมาสู้กับข้าสิ ก่อนอื่นนะครับผมมาจัดทัพก่อนค่ายกลนกก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดูว่าตัวแม่ทัพหลักของฝ่ายศัตรูมันยืนอยู่แนวไหนนะอายืนอยู่ทางด้านขวา เราจะเอา นี่ครับผมมือธนูย้ายมาตรงด้านนี้แล้วกัน อ่าสองกองทัพช่วยกันนะครับผมแล้วก็กวนอูคอยต้านฝั่งนู้นเอาไว้ มา ลุย มาครับผม แม่ทัพประตูหลักโดนลุมครับผมสองเจ้าฮะ มาเด้ อ่าอันนี้ก็ใช้ skill ไปตูมเข้าไปเด้ มาเด้ยิงธนูเสริมเข้าไปครับผม โอ้โหยังไงก็ยังไงก็ชนะใสๆ ยังไงก็ชนะใสๆครับผม มามาโหกวนอูไม่โคตรถึกอะ มาเด้ อ่าเสริมธนูเข้าไปเสริมธนูเข้าไปแบบนั้นแหละถูกต้อง นี่จัด skill เข้าไป โบบะโบบะฝั่งนี้หน่อยเรียบร้อยครับผมชนะเฮ้ย ผมว่าตอนนี้นะครับผมกองทัพของเราก็เริ่มแข็งแกร่งนะต่อไปเดี๋ยวผมจะลองยึดเมืองระดับสี่ดูดีกว่าอ่านี่มันอยู่ในภารกิจของเราพอดีนะครับผมให้เราทำการยึดเมืองระดับเลเวลสี่นะฮะหนึ่งแห่งโอเคจัดไปไหนดูซิอันไหนเป็นระดับเลเวลสี่อันนี้ไงตรงนี้ เฮ้ยลองดีไหมรู้สึกว่ามันจะเป็นเหมืองหินพอดีเลยนะเนี่ยถ้าหากว่าได้เหมืองหินเลเวลสี่แล้วก็รับรองครับเราจะหาก้อนหินได้เร็วมากขึ้นด้วยนะก่อนที่เราจะบุกเมืองที่มีระดับความยากถึงเลเวลสี่นะครับผมเราต้องมาอัพ status ก่อนนะฮะอ่าแล้วก็ในส่วนของเรียน skill ด้วยนะปึ๊บนี่เราเป็นสายทวนนะครับผมเพราะฉะนั้นไหนดูซิโหยบุกเดี่ยวพันลี้นะครับผม skill rank S เลยนะเนี่ยแต่ว่าเป็นแค่เลเวลหนึ่งนะตอนนี้เรามี skill rank B นะครับผมแต่ว่าก็พอใช้ได้นะครับผมอ่า นี่อ่ะใส่ไปก่อนปุ๊บให้มันเต็มๆไว้ก่อนครับผม skill พวกนี้นะครับผมเราสามารถที่จะตีบวกได้นะแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ตีนะฮะเดี๋ยวเราไปอัพ skill ให้เสี่ยวเกียวบ้างดีกว่าอ่านี่ครับผมเสี่ยวเกียว
Can be quite exhausting.
อ่าปุ๊บไหนดูซิ
Care of yourself.
skill ที่เรียนได้ เฮ้ยสมมติ skill ที่ติดตัวมากับพวกห้าดาวนี่จะเป็น rank S หมดเลยนะอ่าไม่เป็นไรครับผมอ่ะใส่ใส่ไปก่อนให้มันเต็มๆไว้ก่อน ปุ๊บแล้วไอตัวธนูนี่แหละไอตัวพลทหาร skill rank A อ่ะใส่ไปก่อนครับผมปั๊บอันนี้เป็น skill ของเขานะครับผมเป็นสายธนู คนนี้สามารถที่จะอัพ status ได้นะครับผมเอจะอัพอะไรดีวะไหนไปดูกวนอูได้อัพได้หรือเปล่ากวนอูยังอัพไม่ได้นะฮะตอนนี้เอ้ยให้ตายเถอะต้องรอให้เวล up ก่อนนะ อ่าเสี่ยวเกี้ยวล่ะ เสี่ยวเกี้ยวก็ยังอัพไม่ได้งั้นผมอัพให้ตาคนนี้ก่อนละกันครับผม อ่าว่าแล้วก็อัพเลย อ่ามือธนูนี่มันต้องอัพอะไรวะมันมี int มี point skill อยู่ประมาณสิบ point นะครับผมมันไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับธนูเลยวะมันมี int เอ๊ะเราต้อง int วะ งั้นผมเอาอันนี้ละกันครับผม stat แล้วก็ defense แล้วกันนะอ่าเน้นๆไปก่อนละกันมันจะได้แรงๆอ่ะใส่เข้าไปครับผมเก้ากับหนึ่งนะฮะ defense หนึ่งตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นพลทหารนะครับผมที่แม่ทัพคนนี้ควบคุมอยู่นะฮะนี่พลธนูยาวพื้นฐานอ่าเฮ้ย ต้องเลเวลสามสิบขึ้นไปถึงจะปลดล็อกตัวอื่นนะครับผมโอเคผมว่าแค่นี้ก็น่าจะเอาอยู่แล้วก็เกณฑ์ทหารเข้าไปแบบสุดๆไปเลยอ่ากดบันทึกครับผมมาคราวนี้เราต้องชนะไอ้พวกเมืองเลเวลสี่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมจัดตรงนี้ก่อน เอาเสี่ยวเกียวไว้ตรงนี้กวนอูนี่มือธนูเป็น back หลังให้กวนอูนะฮะนี่แหละฮะแล้วก็เอาค่ายธนูดีกว่ามะเอ้ย ค่ายกลธนูจัดไปครับผม ทำการกดบุกยึดเลยนะครับผมเมืองระดับสี่นะอ่าบุกยึดนี่ไป กดยึดเลยเอ้ยสู้ได้อยู่เฮ้ยตอนแรกมันจะขึ้นเป็นตัวสีแดงเลยนะคือสู้ไม่ได้มันจะบอกว่าสู้ไม่ได้เลยนะอันนี้เรียกได้ว่าแบบฝีมือแบบพอสูสีอ่ะเออ มา มาลองกันหน่อยมาลองกันหน่อยดูซิว่าจะชนะหรือเปล่า ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะชนะเมืองระดับสี่ได้นะครับผมเราจะแบบค่อยๆอัพทีละเรื่อยเรื่อยๆแล้วคราวนี้เราต้องไปตีเมืองระดับห้าระดับหกนะครับผมไต่ขั้นตอนเฮ้ยชนะว่ะ เอ้ยเราสามารถที่จะไปดูรายงานการต่อสู้ได้นะครับผมหลังจากที่เราชนะแล้วไหนขอชมหน่อยซิว่าการต่อสู้ครั้งนี้มันจะยิ่งใหญ่สักแค่ไหน อ่ามาแล้ว ปุ๊บกดเล่นซ้ำนะฮะ มา ขอชมหน่อย มาแล้วครับผมกองทัพโอ้โหกวนอูหัวหมูทะลวงฟัน ไปดิครับ นี่ฮะ วิ่งตรงเข้าหาท่านแม่ทัพเลยตอนนี้เฮ้ยมันปล่อย skill อะไรวะเนี่ยโคตรเท่เลย อ่ากวนอูฟาดฟันอยู่แล้วก็เสริมทัพด้วยมือธนูของเรานะครับผม มาเด้โดนลุมอะครับท่านแม่ทัพส่วนอีกฝั่งด้านบนนะครับผมรู้สึกว่าจะเป็นเสี่ยวเกียวนะครับผมกำลังต่อสู้กับขุนพลไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรเหมือนกันอ่ะ เอาอยู่มาเสี่ยวเกียว เอ้ยเสี่ยวเกียวต้องเอาอยู่อยู่แล้ว เป็นขุนพลระดับห้าเลยนะ อ่า มาเลยครับ เฮ้ยไม่สู้กันนานว่ะสู้กันนานครับผมไปว่าศึกครั้งนี้สูสีอ่ะ ทัพ สามพันอ่ะอ๋อเรา สามพัน ของมัน สามพันสามร้อย เว้ย เอาเลยครับของมันเยอะกว่าเรานะเว้ยสามร้อย ก็เอาดิ ก็เอาดิอ่าชนะครับผมเยี่ยมไปเลยโอ้โห เป็นครั้งแรกนะครับผมที่ผมสามารถที่จะชนะเมืองระดับสี่ได้นะเนี่ย เฮ้ยซาบซึ้ง ไหนดูซิว่า quest ต่อไปคืออะไรให้เราทำการบุกยึดเมืองระดับสี่นะครับผมประมาณสามแห่งโอ้คุณพระโอ้แค่แห่งเดียวนี่ก็ลากเลือดแล้วนะผมว่าเราอาจจะต้องมีขุนพลสุดยอดคนใหม่ว่ะเฮ้ย มันต้องมันต้องเอาสักหน่อยแล้วว่างานนี้อ่ะเปิดรับสมัครขุนพลดีไหมเอ้ยไปเลยรับสมัครขุนพลระดับวีรบุรุษนะครับผมเอ้ยไหนดูซิ อ่าเรามีหยกพอไหม เราสามารถที่จะหมุนได้หนึ่งครั้งว่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ หมุนได้หนึ่งครั้งนะตอนนี้ ไอ้จัดไปเฮ้ย อ่าไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บเอาไว้นะผมแล้วสับเฮ้ยนี่มาแล้ว ขุนพลระดับสี่นะผมหัวหยง อ่าก็ยังดีก็ยังดี หมุนได้อีกไหม หมุนได้อีกหนึ่งครั้งว่ะเฮ้ยหมุนได้อีกหนึ่งครั้งว่ะส่วนไอ้การ์ดพวกนี้นะครับผมที่เราได้ซ้ำนะฮะเราสามารถที่จะเอาไปตีบวก skill ได้ด้วยนะอ่ายิ่งเป็นการ์ดที่ระดับดาวเยอะๆนะครับผมเราจะได้ skill แบบ rank สูงๆนะฮะถ้าหากว่าเป็นการ์ดที่เราได้ซ้ำกันเป็นระดับอ่าห้าดาวเราสามารถที่จะไปตีเป็น skill rank S ได้เลยนะเอ้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วครับผมมาต้องจัดซะหน่อยแล้วงานนี้อ่าเดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรให้เราจัดบ้าง อันบนนะครับผมแปดสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยแปดสิบเหรียญนะฮะส่วนอันล่างรับทันทีสามร้อยเหรียญ แล้วก็สามสิบวันมอบทุกวันหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญเฮ้ยแค่อันล่างก็คุ้มว่ะวันนี้ผมต้องจัดสองอันนี้อ่าผมจะใช้เงินตอนนี้แล้วก็อีกสามสิบวันก็รับอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญ ว่าแล้วก็ <laughs> อ่ะกดไปเลยครับผม มันมาอีกแล้วเฮ้ยจัดไปดิมารับสมัครขุนพลก่อนเหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดทีละใบนะเนื่องจากว่าเฮ้ยเวลาเปิดหลายๆใบมันไม่ลุ้นไง ถึงแม้ว่าเวลาเราเปิดหลายใบปุ๊บเปอร์เซ็นต์การได้มันจะได้มากกว่ากันก็เหอะแต่ว่าผมไม่แคร์ครับผมผมจะเปิดทีละใบอ่ะมีอะไรไหมอ่ะอ่า ปุ๊บ โอเคจัดมา เราต้องเอาราชกรนะครับผมเอาไปแลก นี่แลกเป็นหยกก่อนแล้วก็เอามาหมุน โชเดะ เอ้ยไม่เป็นไรสามดาวอย่าเก็บเอาไว้ย่อยนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย
Dream of the songs and dances
ซูบุงกีระดับห้าดาวโอ้โห เป็นไงล่ะ
cloud.
ยังได้ว่ะเฮ้ยยังได้ว่ะแล้วก็การ์ดที่เราไม่ได้ใช้นะครับผมพวกซ้ำๆกันเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปแปลงเป็น skill ได้นะครับผมอย่างเช่นใบนี้อ่ากดแรกเลยดีกว่า อ่าแล้วก็ถ้ายิ่งดาวเยอะนะครับผมมันก็จะได้ skill ที่เป็น rank สูงๆนะฮะอย่างเช่นอันนี้เป็น rank B มันสามดาวใช่ไหมอ่าถ้าอยากได้ skill rank S ก็ต้องระดับห้าดาวขึ้นไปนะฮะรับรองครับผมว่าเปิดการ์ดในเกมนี้นะฮะไม่มีเสียเปล่าเพราะว่าการ์ดทุกใบสามารถที่จะเอากลับมาใช้ใหม่ได้โอ้ย โอเคครับผมก็สำหรับในเกมนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นแล้วค่อนข้างที่จะโคตรเพลินเลยครับผมแล้วก็กราฟิกสวยงามนะฮะถ้าหากว่าใครสนใจที่จะเล่นเกมนี้นะครับผมสามารถที่จะไปดาวน์โหลดเล่นได้ฟรีเลยนะครับผมในระบบ iOS และ Android ผ่าน Apple App Store และ Google Play Store นะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย